แชร์ประสบการณ์ค่ะในหัวข้อ Panel Discussion ทางรอดธุรกิจก่อสร้างไทย ปรับตัวอย่างไรในยุควัสดุก่อสร้างราคาสูงนะคะ ขอเรียนเชิญคุณวรวุฒิ กาญจนกูล นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน คุณศิริรัตน์เด่นแพทย์ชรางกูล รองประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน และดร.ต่อศักดิ์ เลิศศรีสกุลรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทอีเทอร์สตาร์เรียลเอสเตทจำกัดมหาชน และผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณพไทยพดุงถิ่นหรือพี่โบ๊ท CEO บริษัทบิววันกรุ๊ปของเรานะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีพี่ๆครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ ดร.ต่อศักดิ์ด้วยครับ ก็โอ้โห เมื่อกี้ดู session เมื่อกี้แล้วเขาถามเรื่อง VE กันคึกคักมากเลยนะฮะแปลว่าเป็นเรื่องที่คนในวงการก่อสร้างสนใจจริงๆนะฮะ เป็นที่พึ่งแหล่งสุดท้ายนะฮะ หลังจากไสยศาสตร์อะไรแล้วก็คงมาต้องหา VE เนี่ยแหละครับ ตอนนี้ ก็ session ของพวกเรานะฮะ ตอนนี้เราดำเนินการเสวนามาค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากนะครับ ไม่รบกวนเวลาทุกท่านนาน หรือว่าเขาอยากจะเปิดโอกาสให้พี่ๆนะฮะ session นี้จริงๆคือ highlight session หนึ่งเลยนะครับ ที่อยากให้พี่ๆปล่อยของกันได้เต็มที่นะฮะ หัวข้อของเราเนี่ยนะฮะ panel discussion เราจริงๆมีเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะบวกลบ ก็วิธีการพูดคุยนะครับ ผมขออนุญาตเกริ่นอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะปล่อยเวทีให้พี่ๆได้เต็มที่นะฮะ ก็ ตอนนี้เรามีผู้เข้าร่วม ใน panelist นี้3ท่านนะครับ เริ่มตั้งแต่พี่กบนะครับ คุณวรวุฒิ กาญจนกุลนะครับ นายกสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับ ก็เป็นผู้คร่ำหวอดแน่นอนตัวจริงในแง่ของคนทำบ้าน แล้วก็ออกแบบด้วยนะครับ แล้วก็ก่อสร้างด้วย แล้วก็อยู่ใน sector ที่เป็น real estate residential นะครับ แล้วก็มีเรื่องการทำแบรนด์อะไรต่างๆ ธุรกิจรับสร้างบ้านต่างกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างยังไง เดี๋ยว session แรกเดี๋ยวพี่กบดรคุณวรวุฒิจะเล่าให้เราฟังนะครับ
ได้ครับ
ผมเองเนี่ยก็ คงจะช่วยถามตอนช่วงท้าย แต่ผมไม่ค่อยห่วงเลยนะฮะวันนี้ผู้ฟังของพวกเราเนี่ยถามกันเมามันมาก เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามใน session ไหน ทิ้งคำถามไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวตอนท้ายผมกับน้องแอร์จะมาช่วยกันถามก็ได้ เราอาจจะเปิด session ให้ ท่านวิทยากรเล่าเต็มที่ก่อนนะฮะประมาณ 15 นาทีต่อท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาขมวดกันตอนท้ายนะครับ ผมขอเริ่มจากทางพี่กบก่อนนะครับ คุณวรวุฒิ กาญจนกุลนะครับเรียนเชิญพี่กบครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมนะครับ สัมมนาแล้วกันนะครับเป็นสัมมนาเนาะเราคุยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ท่านวิทยากรนะครับรวมถึงทางผู้จัดนะครับโดยเฉพาะคุณโบ๊ทนะครับต้องขอขอบคุณที่ได้ให้โอกาสทางสมาคมได้เข้ามาร่วมในการ ใน session นี้นะครับเป็นวิทยากรในวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ในแง่มุมของธุรกิจขนาดเล็กนะครับ SME นะครับบริษัทรับสร้างบ้านนะครับซึ่งก็จะเป็นบริษัทย่อยๆมีทั้งเป็นรูปของบริษัทเองนะครับหรือบางคนก็เป็นรับเหมาก่อสร้างนะฮะซึ่งมีเยอะมากอยู่ทั่วประเทศนะครับ ทีนี้พูดถึงธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับบางคนอาจจะยังนึกไม่ถึงหรือยังไม่เข้าใจส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรู้จักกับผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ หรือผู้developer แล้วกันนะครับที่ทำอสังหาริมทรัพย์แต่ธุรกิจรับสร้างบ้านก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับของอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นการรวมในเรื่องของรับเหมาก่อสร้างนะครับเข้ากับการดีไซน์ออกแบบนะครับโดยก็จะมีงานออกแบบทั้งสถาปนิกนะครับมีทางวิศวกรรมต่างๆรวมถึง ยื่นขออนุญาตนะครับติดต่อหน่วยราชการต่างๆคือเป็นเหมือนกับ one stop service สำหรับคนที่ต้องการที่จะมีบ้านนะครับ คือในปัจจุบันนี้หลายๆบริษัทนะครับก็ได้เริ่มปรับตัวแล้วบริษัทรับเหมาก่อสร้างทั่วไปนะครับที่ทำงานขนาดเล็กทำสร้างบ้านก็ปรับตัวเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเยอะขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าจากประสบการณ์ที่ทาง ผมเองแล้วก็คณะกรรมการสมาคมได้ไปตรวจสมาชิกเนี่ยตอนนี้ต่างจังหวัดเนี่ยคึกคักมากนะครับคึกคักกว่ากรุงเทพเยอะเลยนะครับ
จริงผู้รับเหมาวิศวกร
โอเคทีนี้ผมขอ
ออกไปทำกันหมดเลยครับพี่ใช่ไหม
เยอะเยอะครับเยอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรามี
ออกจากบริษัทใหญ่ๆไปเปิดรับสร้างบ้านกันหมดแล้ว
ใช่ครับคือดูแล้วมีโอกาสนะโดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยผมจะพูดถึงตัวเลขให้ฟังว่าเราจะมีโอกาสอีกเยอะนะครับในภาวะที่เป็นขนาดนี้นะครับ ทีนี้ขอพูดถึงสถานการณ์ของธุรกิจนะครับภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับที่มันมีผลกระทบ
พี่กบจะมีแชร์สไลด์ไหมฮะ พี่กบจะมีแชร์สไลด์ไหมฮะ
อ๋ อครับครับได้ครับ
ได้นะฮะ
เดี๋ยวขอแชร์เลยนะครับก็สไลด์ผมมีไม่เยอะนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นการ พูดนะครับเป็นการพูดเป็นการเล่าให้ฟังนะครับ โอเคไม่ทราบเห็น
เห็นครับพี่เรียบร้อยครับ
สไลด์ไหมครับ โอเค
เดี๋ยวขอ full screen ได้เลยครับ
โอเคครับ ครับก็คงจะเล่าถึงในเรื่องของสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจให้ฟังก่อนนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจของเราเป็นยังไงตั้งแต่ปี 2563 ที่เราเจอโควิดซึ่งค่อนข้างที่จะหนักนะครับในปีนั้นเนี่ย เศรษฐกิจเราถดถอยเยอะนะครับภาพรวมเนี่ย GDP เนี่ยติดลบถึง6ประมาณ 6.1% นะครับที่เราทราบกันแล้วตอนนั้นเราเดือดร้อนกันมากนะครับหลายๆบริษัทนะครับบริษัทก่อสร้างก็ถูกปิดไซต์บ้างถูกอะไรบ้างนะครับเดือดร้อนกันไปหมด สถานการณ์ในปีนั้นเนี่ย ก็ถือว่ารุนแรงที่สุดเรามาปีถัดมานะฮะ2564 เนี่ยหลายๆอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับเราเริ่มรับมือกับโควิดได้ดีขึ้นนะครับ ตลอดทั้งปีเนี่ย GDP เราเนี่ยเป็นบวกนะครับปีนั้นเรา 64 ในที่ผ่านมาเราบวกประมาณ 1.6% นะครับซึ่งจากสถานการณ์ช่วงปลายปีเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของคนเริ่มกลับมาสร้างบ้านนะครับคนเริ่มกลับมาก่อสร้าง จนต้นปีนะครับปี 2565 ปีนี้นะครับ ไตรมาสแรกเนี่ย จากตัวเลข การเจริญเติบโตของเราเนี่ยเป็นบวก 2.2% นะครับซึ่ง ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินก็ผมได้ข่าวเมื่อวานนี้เขาประเมินว่าทั้งปีเราน่าจะโตถึง 3.3 ทำให้เห็นว่าภาพรวมของเศรษฐกิจพอโตขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้กิจการโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของงานก่อสร้างเนี่ยเติบโตตามไปด้วยนะครับ จากการเติบโตในเรื่องของทั้งภาคส่งออกนะครับภาคการท่องเที่ยวนะครับซึ่งผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ยก็จะผลักดันนะครับทำให้ เป็นโอกาสที่ดีของการก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะ ทางสมาคมเนี่ยเราได้จัดงานรับสร้างบ้านไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับเราเห็นตัวเลขของคนที่มาจับจองสร้างบ้านในงานเนี่ย เติบโตกว่าช่วงก่อนโควิดนะครับถึง 30% นะครับซึ่งมันเป็นทรายนะครับให้เห็นว่า งานก่อสร้างขนาดผมมองว่าเป็นตลาดล่างขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยจะเติบโตขึ้นนะครับงานก่อสร้างบ้านเติบโตขึ้นทีนี้ ในส่วนตัวเลขที่เรามองเห็นนะครับก็เป็นข้อมูลให้กันนิดหนึ่งนะครับว่าในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยบ้านขนาดใหญ่เนี่ยเติบโตค่อนข้างมาก10 ล้านขึ้นไปเนี่ยจะมีการก่อสร้างเยอะขึ้นนะครับในขณะที่ในต่างจังหวัดเนี่ย ราคาระดับประมาณ1 ล้านไปปลายถึง 2.5 ล้านเนี่ยก็เติบโตขึ้นเช่นเดียวกันนะครับตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขซึ่งเราได้ข้อมูลจากสมาชิกของเรานะครับทีนี้ ผมจะเรียนว่าทางสมาคมเนี่ยฮะเราก็มีการไปตรวจรับสมาชิกนะครับทั่วประเทศนะครับทั้งทั่วทุกภาคในช่วงต้นปีเนี่ยเราเดินทางไปตรวจในส่วนของภาคอีสานนะครับผมไปภาคอีสานมาเชื่อไหมครับว่าบ้านเนี่ยที่จดทะเบียนนะครับก่อสร้างนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยภาคไหนที่มีการก่อสร้างมากที่สุดใช่ไหมครับ ภาคที่สร้างมากที่สุดคือภาคอีสานนะครับภาคอีสานเนี่ยมีในปี 2564 เนี่ยมีจำนวนบ้านเนี่ยที่ก่อสร้างถึง 44,300 หน่วยนะครับมากกว่าในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่มีประมาณสัก 39,000 หน่วยนะครับ ภาคอีสานเนี่ยจังหวัดที่สร้างมากที่สุดเลยนะครับอันดับหนึ่งนะครับใครอยู่ในจังหวัดนี้ต้องดีใจนะครับ คือจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือโคราชนะครับประมาณ
อืม
13,000 หน่วยเนี่ยเติบโตเยอะเลยผมไม่รู้ว่า X ฟังอยู่เปล่าโคราชเนี่ยรับงานไม่ทันครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ จังหวัดที่2นะคือขอนแก่น อันดับที่2นะครับประมาณ 88,700 หน่วยนะครับจังหวัดที่3ซึ่งเป็นจังหวัดไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าการก่อสร้างบ้านเนี่ยมากกว่า บ้านเดี่ยวนะครับมากกว่าในจังหวัดไม่ว่าอุดรอุบลอะไรเนี่ยคือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
โอ้
บุรีรัมย์มีการเติบโตเยอะนะครับสาเหตุผมก็คิดว่าคงเศรษฐกิจดีนะครับหรือว่ากัญชาไม่รู้ครับ
ใช่ผมว่าต้องกันที่ไว้ปลูกกัญชาด้วยใช่ไหมฮะบ้านแถวนั้น
ขายดีอะไรเงี้ย ก็นะครับทีนี้ภาคใต้ก็ไม่แพ้กันนะฮะผมไปตรวจภาคใต้เมื่อประมาณสักช่วงต้นปี 2-3 เดือนที่ผ่านมา จังหวัดนะครับที่มีการก่อสร้างบ้านเดี่ยวมากที่สุดนะครับคือจังหวัดนครศรีธรรมราชและสงขลา2จังหวัดนี้จำนวนใกล้เคียงกันมาก นะครับประมาณ 7,200 หน่วยนะครับ ปีที่แล้วนะครับรองลงมาคือสุราษฎร์ธานีแต่ว่าตลาดของนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์นี่รวมกันเพราะว่าจังหวัดติดกันนะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าสองจังหวัดนี้เป็นลักษณะเป็นหมื่นหลังเลยนะครับทีนี้ จากที่ได้พูดคุยเนี่ย น้องๆนะครับที่ทำบริษัทใหม่ๆนะครับไปในต่างจังหวัดเนี่ยหลายๆบริษัทปรับตัวจากบริษัทรับเหมาก่อสร้างทั่วไปเนี่ยมาเป็นบริษัทรับสร้างบ้านมากขึ้นเนื่องจากพอสร้างแบรนด์นะครับมีการรับรู้ทำโฆษณาทำ PR เนี่ยปรากฏว่ายอดขายเขาโตนะครับจากช่วงก่อนโควิดเนี่ย มีการรับงานปีหนึ่งประมาณสัก20 ล้านนะครับ ประมาณปลายปี62นะครับ63อะไรประมาณเนี้ยพอปัจจุบันเนี้ยผมไปตรวจเมื่อประมาณสัก2-3 เดือนที่ผ่าน2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขามียอดขายเป็น100 ล้านแล้ว จากเล็กๆนะครับตอนนี้กลายเป็นขึ้นมาใหญ่เขาต้องมีการปรับตัวอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ผมว่าทั่วทุกภาคนะโอกาสของการก่อสร้างโดยเฉพาะไซต์งานขนาดเล็กการก่อสร้างบ้านเนี่ยไซต์ขนาดไม่เกิน2 ล้านนะฮะหรือว่าไม่เกิน 2.5 ล้านเนี่ยจะเยอะมากนะครับนี่จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆหรือว่าสนใจอยากจะไปลงทุนนะครับผมคิดว่ายังมีโอกาสก่อสร้าง
ขออนุญาตครับพี่กบครับ
ครับ
สมมติว่าเขารับงานปีละ100 ล้านแล้วก็ค่าเฉลี่ย 2.5 หลังเนี่ยแปลว่าเขาทำ2.5 ล้านต่อหลังเขารับปีละ40 หลังกันเลยฮะ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
เยอะมากครับเยอะมากครับส่งงาน
เยอะมากจริงนะแปลว่าหน้างานพร้อมกันนี่พรึบเลยเนาะ
นี่แหละครับตอนนี้แหละครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ทางเขาเข้ามาเป็นสมาชิกสมาคมเพราะเขาต้องการที่จะพัฒนาตรงนี้นะครับจริงๆ
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณทางบิวด้วยนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับสมาคมทำหลักสูตรดีๆเนาะที่เราทำกันอยู่นะทุกปีเป็นปีที่4แล้วนะครับ
ครับ ครับ
Home Builder Expert นะครับเผื่อมีคนสนใจในนี้อยากไปเรียนนะเรียนกันยานี้เราก็จะเปิดนะครับก็เป็นหลักสูตรซึ่งเราพยายามสอนนะครับการปรับตัวยังไงเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้งานที่มีมาตรฐานแล้วก็ทำการตลาดทำยังไงให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้อันนี้เป็นสิ่งที่ทางสมาคมทำอยู่นะครับอันนี้เป็นภาพรวมที่ผมชี้ให้เห็นนะครับแต่ทีนี้
ครับ ฮะ ครับ
มันดูเหมือนว่าจะไปได้ดีนะครับแต่เราก็มาเจอปัญหานะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดวิกฤตนะฮะรัสเซียยูเครนนะครับ สิ่งนี้เนี่ยก็เป็นต้นเหตุหลายๆเรื่องเลยนะครับต่างชาติบอยคอตรัสเซียบ้างไม่ซื้อน้ำมันไม่อะไรบ้างทำให้เกิดปัญหานะครับการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งมาเป็นผลกระทบกับงานก่อสร้างเรามากพอสมควรซึ่งเป็นต้นเหตุนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องคุยกันต่อในวันนี้นะครับก็ เนี่ยครับอันนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยนะครับ ป <clears throat> รากฏว่าบริษัท ก่อสร้างนะครับกว่า 26,000 บริษัทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยปิดตัวไปแล้วนะครับประมาณ 4,000 บริษัทนะครับงานรับเหมามูลค่าประมาณ 1.3 ล้านล้าน เนื่องจากต้นทุนก่อสร้างสูงขึ้นนะครับรัฐยังไม่ปรับค่าเคอันนี้ก็ในภาครัฐบริษัทก่อสร้างใหญ่ๆน่าจะเจอปัญหาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหล่านี้เราก็คงจะต้องมาทำการปรับตัวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผมก็คงจะเน้นไปในแง่ของ บริษัทก่อสร้างขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับซึ่งเรามาวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าต่างๆเหตุต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วประเด็นปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะไปแก้มันยังไงนะครับทีนี้ ผมให้เห็นภาพตัวนี้เป็นกราฟิกนะฮะง่ายๆก็คือว่าสาเหตุเนี่ยตอนนี้คือ วิกฤตนะครับสงครามเนี่ยรัสเซียยูเครนนะครับทำให้ ราคาน้ำมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องปัจจุบันไปไม่หยุดแล้วครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ราคาทำให้เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบที่เป็นนำมาใช้ในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็น โลหะนะครับเหล็กอะไรต่างๆที่เรานำเข้านะครับเราจากรัสเซียนะครับจากตรงนี้ก็ทำให้ต้นทุนเนี่ยสินค้าเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับทำให้เกิดปัญหาในตรงนี้ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย ที่เราเจอปัญหาการขาดแคลนวัตถุโดยเฉพาะ ที่ สมาชิกของสมาคมเองเนี่ยก็ เริ่มมีเตียงขึ้นมาแล้ววัสดุมุงหลังคาตอนนี้บ้านหลายๆหลังนะครับสั่งหลังคานะครับ1เดือนก็ไม่ได้2เดือนแล้ว3เดือนแล้วอย่างนี้ก็ผู้ผลิตหลังคาก็ขอฝากไปหน่อยนะครับเพราะนี้หลายๆบริษัทก็เดือดร้อนผมคิดว่ารายย่อยก็คงเดือดร้อนเหมือนกันนะครับของไม่มานะครับแล้วก็ราคาปูนซีเมนต์ขึ้นต่อเนื่องนะครับก็เป็นที่ทราบกันเดี๋ยวนี้เดือนที่ผ่านมานี่ก็ขึ้นมาหลายครั้งนะครับแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะหยุดขึ้นนะครับจากราคาน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตแล้วก็เป็นต้นทุนของค่าขนส่งนะครับหลายๆหลายๆอย่างนะครับรวมไปถึง ปัญหาต่างๆเนี่ยทำให้บริษัท ก่อสร้างครับหลายๆบริษัทโดยเฉพาะถ้าเป็นบริษัทขนาดเล็กเนี่ยก็ยังใช้เงินสดนะครับในการซื้อสินค้าผมก็ไปคุยนะรับงานตอนนี้เป็นหลักร้อยล้านเนี่ยบางซื้อเงินสดกันอยู่อะไรเงี้ยผมว่าอุ้ยตายแล้วอย่างนี้โอเคไม่เป็นไรก็หาวิธีปรับแล้วกันนะครับก็ทำให้ขาดสภาพคล่องได้ถ้าเกิดในสภาพที่ราคาสินค้าที่มันสูงขึ้นแล้วเราเก็บเงินได้ไม่ทันอะไรเงี้ยก็อาจเป็นสภาพคล่องนะครับพอ ขาดสภาพคล่องปุ๊บนะฮะราคาสินค้าสูงขึ้นทำให้ไม่มีกำไรบริษัทไปต่อไม่ไหวนะครับแล้วก็ปิดกิจการเหมือนอย่างข้อมูลของสภา สมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยเมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับทีนี้ เรามาดูต่อนะครับว่าจากประเด็นปัญหาเนี่ยนะครับเรื่องของต้นทุนวัสดุที่สูงขึ้นเนี่ยเราจะต้องปรับตัวกันอย่างไรนะครับ ผมทำเป็นกราฟิกให้เห็นประมาณสัก 4-5 ข้อนะฮะประมาณ 5 ข้อซึ่งถ้าเราเอาไปทำได้ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเราจะต้องสามารถที่จะ ประหยัดนะครับในเรื่องของต้นทุนก่อสร้างลงไปได้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะเราได้ฟังเรื่อง VE ไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับที่เป็นอยู่ในนี้แหละฮะถ้ามองดีๆก็ผสมผสานอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกเนื่องจากธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นมาตั้งแต่การออกแบบนะครับคือมีสถาปนิกนะครับคุยงานกับลูกค้านะครับดีไซน์ออกแบบบ้านฟังก์ชันต่างๆเนี่ยซึ่งนะครับการออกแบบเป็นต้นทางซึ่งเมื่อกี้ที่เราฟัง เราจะลดคอต้นทุนได้มากตั้งแต่การออกแบบนะครับเมื่อกี้ที่ท่านวิทยากรท่านแรกได้บรรยายไปให้เราฟังนะครับนี้ผมก็เลยได้มา คุยกับทีมงานบอกว่าการออกแบบนะตอนนี้อันดับแรกเลยนะครับ สถาปนิกนะเหล็กตอนนี้แพงนะพยายามลดการใช้เหล็กนะครับการจะแนะนำลูกค้าออกแบบเป็นโครงสร้างเหล็กอ่ะขอให้เปลี่ยนไปก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยหลายๆหลังที่เราออกแบบเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วตอนนี้มีการปรับแล้วนะครับมาเป็น RC นะครับหรือว่าเป็นโครงสร้าง สำเร็จรูปนะครับซึ่งสามารถที่จะต้นทุนถูกกว่านะครับหรือแม้กระทั่งพวกแผง ระแนงหรืออะไรที่จะเป็นเหล็กล้วนหรือเป็นอะไรเงี้ยก็พยายามปรับใช้วัสดุทดแทนซึ่งทำให้ราคาที่มันจะประหยัดแล้วก็ถูกลงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปเรื่องของการออกแบบวางแผนตั้งแต่งานระบบนะครับงานระบบ ในการออกแบบดีไซน์สมมุติว่าเป็นบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับในการวาง layout เนี่ยตำแหน่งของห้องไฟหรือว่าตำแหน่งที่จะติดตั้งตู้ไฟนะครับที่สายเมนจะต้องเข้ามาจากภายนอกบ้านเนี่ย ก็ควรจะปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่ว่าสมมุติว่าเสาไฟอยู่ทางด้านทางมุมด้านขวาของที่นะครับห้องไฟอย่าดันมาอยู่มุมด้านหลังซ้ายอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็จะเป็นผลให้เพิ่มต้นทุนโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นการดีไซน์ไม่ได้ทำให้การสูญเสียหรือว่าลดทอนอะไรเลยแต่ว่าทำให้เราประหยัดไปได้นะครับรวมถึงการเดินไฟนะครับบนฝ้าปกติเราจะเดินท่อผ่านคานแล้วก็เลี้ยวหลบคานวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งลงหลบคานอะไรเงี้ยถ้าเราวางแผนสักนิดนึงนะครับวางสลิปนะตรงตำแหน่งของท่อไฟให้ผ่านคานไปเลยนะครับอันนี้คือการก่อสร้างบ้านทั่วไปเราจะไม่ค่อยวางกันนะครับเลยจะเห็นแต่เพราะตึกสูงใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะลดในเรื่องของข้อต่อข้องอลดสายต่างๆลงไปได้เยอะนี่คือเรื่องของการวางแผนตั้งแต่ช่วงแรกงานระบบสุขาภิบาลก็เช่นเดียวกันนะครับวางตำแหน่งของช่องชาร์ปนะครับให้ลงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่รวมกันแล้วเนี่ยประหยัดการเดินท่อวิ่งลง บ่อพักนะได้ใกล้อะไรประมาณนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้การออกแบบตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้มากซึ่งผมคิดว่าในผู้ที่ทำอยู่ในขั้นตอนของงานตรงนี้น่าจะมองเห็นได้ดีกว่าก็ลองเอาไปต่อยอดดูนะครับว่าเราลดตั้งแต่ออกแบบได้อะไรบ้างนะครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องของ ความสูญเสียนะครับหน้างานเนี่ยมีความสูญเสียอย่างมากนะครับทุกไซต์งานเนี่ยโดยเฉพาะถ้าไซต์งานเล็กๆที่ยังไม่มีระบบการจัดการที่ดีเนี่ยผมคิดว่าสูญเสียตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ขั้นตอนนะฮะของการลดการสูญเสียหน้างานผมคิดว่าก็เริ่มตั้งแต่ของการผมคิดว่าน่าเป็นเรื่องของการวางแผนก่อนนะครับวางแผนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตัดเหล็กยังไงไม่ให้สูญเสียนะครับหรือว่าเราอาจจะใช้วิธีการสั่งเหล็กไซส์ ตัดมาเลยนะครับให้ได้ขนาดแล้วเอามามัดอย่างเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆโรงงานที่เขานำส่งให้นะครับเพื่อที่จะลดเรื่องของหนึ่งก็คือเวลาลดความสูญเสียของเศษวัสดุ <coughs> ลดขยะลดอะไรได้หลายๆอย่างนะครับก็เป็นการลดต้นทุนในภาพรวมนะครับการจัดกองของนะครับที่หน้างานนะครับก็ต้องมีการวางแผนที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าของที่ดีเวลารื้อมาแล้วกองไว้ข้างล่างพอจะใช้ไว้อยู่ข้างล่างหยิบไม่ได้ต้องสั่งของใหม่มานะครับทำให้เสียต้นทุนนะครับเสียค่าแรงนะครับแล้วก็ของเสียหายอะไรพวกนี้ต้องไอ้เรื่องของการสูญเสียหน้างานหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่าหน้างานมองเห็นแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มทำกันอย่างจริงจังหรือยังนะครับซึ่งตัวนี้ผมบอกว่าก็เป็นต้นทุน ส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรา ลดต้นทุนลงไปได้ถ้าเราดูแลในส่วนนี้ให้ดีนะครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยลดเวลานะครับแล้วช่วยลดค่าแรงผมเรียนว่า เทคโนโลยีตัวนี้ไม่ใช่เฉพาะเทคโนโลยีก่อสร้างนะครับ รวมไปถึง การใช้ทาง ระบบการทำงานหรือว่าโปรแกรมดิจิตอลต่างๆหรืออะไรที่โดยเฉพาะตอนนี้เรื่องของต้นทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับการทำงานไปผมได้ไปพูดคุยกับบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยทำงานไปไม่รู้เลยว่าทำเท่าไหร่นะครับกำไรต้นทุนไม่รู้ฮะแต่ว่ารู้ว่าเขาขายเท่านี้เขาขายได้มีกำไรแต่เท่าไหร่บอกไม่รู้อ้าวแล้วถ้าต้นทุนขึ้นน่ะมันจะกำไรต่อไหมไม่รู้อีกเหมือนกันตอบไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าหลายๆอย่างตอนนี้ผมคิดว่าบิวมีทำอยู่แล้วนะครับตรงนี้หลายๆท่านถ้าใช้อยู่ก็จะช่วยติดตามเรื่องของต้นทุนนะครับได้มากนะครับเทคโนโลยีเรื่องของการติดตามต้นทุนนะครับเรื่องของ การนำมาโปรแกรมต่างๆที่นำมาช่วยในการตรวจสอบงานหรือว่าทำให้การทำงานสะดวกรวดเร็วนะครับลดเวลาในการทำงานพวกนี้รวมถึงการก่อสร้างโดยใช้เทคโนโลยีที่ประหยัดนะครับลดค่าแรงนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ทราบกันอยู่ว่าใน ผมว่าอีกไม่เกินเดือนตุลาเนี่ยครับค่าแรงขึ้นแน่นอนนะครับประกาศขึ้นแน่นอนนะครับเหมือนที่คุณโบ๊ทได้กล่าวไปแล้วเตรียมตัวรับกันไว้ได้เลยนะครับถ้าขึ้นอีก 30% นะครับค่าแรง ค่าก่อสร้างนะครับโครงการบ้านต่างๆเนี่ย <coughs> ก็จะส่งผลกระทบผมคิดว่าอย่างน้อยๆตอนนี้มันขึ้นไปแล้วล่ะเป็น 10% แล้วอาจจะมากขึ้นไปอีกเป็น 10% ก็ได้เพราะว่าค่าแรงขึ้นไม่ใช่ขึ้นแต่ค่าแรงนะครับ ค่าวัสดุตัวอื่นก็ขึ้นตามค่าแรงเขาเหมือนกันเพราะเขามีแรงงานด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนะเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของทำยังไงนะครับใช้เครื่องมือเครื่องจักรใช้นวัตกรรมนะการก่อสร้างใหม่ๆก็ต้องไปดูว่าแต่ละ องค์กรแต่ละบริษัทเนี่ยเราเป็นการก่อสร้างแบบไหนใช้อะไรที่จะลดได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับตัวที่4นะครับคือการทำงานให้เร็วขึ้นอันนี้ทราบกันอยู่แล้วนะครับการก่อสร้างเนี่ย เรามีค่าใช้จ่ายที่มันแฝงขึ้นนะครับหลายๆอย่างที่แฝงอยู่โดยที่บางครั้งเราอาจจะลืมไปหรือว่าเราไม่มองคิดก็เหมือนกับมันไม่ใช่ค่าใช้จ่าย ผมได้พูดคุยกับบริษัทก่อสร้างบ้านเนี่ยรับสร้างบ้านหลายๆบริษัทเนี่ยเขาวางแผนบ้านหลังหนึ่งเนี่ยอย่างบ้าน300ตารางเมตรเนี่ยวางแผนไว้ปีหนึ่งหรือปีกว่าอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าทำจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ถึงปีหรอกครับ300ตารางเมตรเนี่ย6เดือน8เดือนก็เสร็จแต่ว่าโอเคอาจจะวางเผื่อไว้พอวางเผื่อไว้เนี่ย พอทีมงานลูกน้องเห็นโอ้ยมีเวลาตั้งปีครึ่งก็ยืดกันไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นคอร์สตัวหนึ่งนะครับก็ฝากว่าตัวนี้ถ้าเราปรับให้กระชับขึ้นนะครับการทำงานให้เสร็จให้เร็วขึ้นนะครับเดือนเดือนหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไซต์ค่าน้ำค่าไฟค่าควบคุมงานค่าเช่าที่ค่าอะไรก็จะลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสุดท้ายซึ่งบริษัทที่ทำในเรื่องของทั้ง turnkey นะครับออกแบบด้วยก่อสร้างด้วยเนี่ย โดยบริษัทรับสร้างบ้านเองเนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะมาดูกันแล้วคือเรื่องของการปรับนะฮะเพิ่มคุณค่าแล้วก็ปรับราคาให้เหมาะสมนะครับตอนนี้ยังไงราคาขึ้นแน่ แต่คุณจะขึ้นราคาเนี่ยบ้านเนี่ยโดยที่คุณไม่ให้อะไรลูกค้าเลยอ่ะบอกขึ้นอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่มันยากแล้วก็มันมีผลกระทบต่อยอดขายนะครับราคาเนี่ยเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากพอขึ้นราคาปุ๊บยอดขายลดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีการเพิ่มคุณค่าถามว่าเพิ่มคุณค่ายังไงนะครับตอนนี้ เราต้องไปดูเทรนด์นะครับเทรนด์นะครับผมเรียกว่า global trend แล้วกันนะเทรนด์ของโลกนี้นะครับที่คนใส่ใจนะครับโดยเฉพาะคนที่สร้างบ้านเนี่ยใส่ใจก็คือ หนึ่งนะครับในเรื่องของ เรื่องของสีเขียวนะครับ Go Green นะครับการประหยัดพลังงานนะครับการลดโลกร้อนอะไรพวกนี้นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ Aging Society นะครับสังคมผู้สูงอายุนะครับตอนนี้ในบ้านทุกหลังที่เราออกแบบ มีห้องผู้สูงอายุข้างล่างแล้วมีแรมแล้วนะครับมีมือจับแล้วในห้องน้ำเนี่ยรองรับแล้วนะครับเรื่องของความสะดวกนะครับความปลอดภัยของผู้สูงอายุนะครับต่อไปก็เป็นในเรื่องของสุขภาพตอนนี้คนอยู่บ้านเนี่ยเป็นห่วงเรื่องโควิดมากนะครับทำยังไงนะครับอยู่บ้านถึงจะสุขภาพนะครับฆ่าเชื้อโรคปลอดเชื้อนะครับการใช้วัสดุที่ปลอดเชื้อเดี๋ยวนี้กระเบื้อง ที่เคลือบสารนาโนแล้วก็ลดฆ่าเชื้อแบคทีเรียในตัวนะครับมีแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงเลยราคาเท่าเดิมนะครับบางอย่างเนี่ยเราปรับในเรื่องของสเปคนะครับในเรื่องของการเพิ่มคุณค่าในเรื่องของอากาศบริสุทธิ์นะฮะกรองอากาศเราเพิ่มอะไรเข้าไปเนี่ยให้กับบ้านหรือว่าใน product ของเราเนี่ยมันก็จะทำให้มีคุณค่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ลูกค้าสนใจอยากจะได้แล้วก็ราคาเราก็สามารถปรับขึ้นได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยนะครับในการที่จะ ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการที่เรียกว่าจะทำกำไรนะครับลดปัญหาการที่จะขาดทุนไปได้นะ ทั้ง5ข้อนี้ผมคิดว่าก็ลองทดลองไปใช้ดูนะครับว่าแต่ละบริษัทแต่ละองค์กรก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับประเด็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงก็คือเรื่องของสภาพคล่องใช่ไหมครับทีนี้สภาพคล่องผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องทั่วๆไปซึ่ง หลายๆบริษัทนะครับก็ต้องพยายามปรับตัวนะครับโดยเฉพาะบริษัทขนาดกลางบริษัทขนาดใหญ่ก็คงไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบริษัทขนาดเล็กนะครับเรื่องของการกระแสเงินสดเนี่ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าหลายๆบริษัทเนี่ยโดยเฉพาะบางทีบริษัทรับงานเยอะเหมือนกันบางโดยเฉพาะในสมาคมนี้ผมพูดคุยเนี่ยก็ยังใช้วิธีการซื้อเงินสดอยู่เขาบอกว่าเขาไม่มีเครดิตที่ร้านเลยอ่ะเขาสั่งเงินสดตลอดอันนี้ก็พยายามลองหาดูนะครับหรือที่มีเครดิตอยู่แล้วก็หาที่พูดคุยนะครับเพื่อที่จะยืดระยะเวลาเพื่อให้เรามีความสภาพคล่องมากขึ้นนะครับ ในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการรักษากระแสเงินสดตอนนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากนะครับซื้อที่ซื้อตึกซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมว่าช่วงเนี้ยเราพยายามให้ผ่านวิกฤตนะครับซึ่งผมมองว่าปีนี้มันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเราเลยช่วงต่ำสุดของเศรษฐกิจไปแล้วแต่ยังไม่ดียังไม่มีความแน่นอนนะครับเนื่องจากยังมีสถานการณ์เรื่อง รัสเซียยูเครนนะครับราคาวัสดุสินค้าต่างๆที่มันยังไม่ชัดเจนนะจะมีโอกาสที่จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็รักษาสภาพกระแสเงินสดนะครับเอาไว้ใช้ในการทำธุรกิจให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ก่อนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าเรื่องการหาแหล่งเงินทุนสำรองนะครับบางคนก็ยังไม่เคย มีทุนสำรองตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นส่วนตัวไปอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่เราไม่ห่วงนะครับบริษัทขนาดเล็กนะฮะบริษัทอยู่ในตลาดนี่เขาสามารถหาแหล่งเงินทุนได้บริษัทขนาดเล็กก็อาจจะต้องเตรียมตัวไว้นิดนึงนะครับติดต่อธนาคารนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ มีหลักทรัพย์หรือมีอะไรก็สามารถที่ จะ มีปัญหาได้ ซึ่ง ก็โอเคของผมก็คงจะประมาณเท่านี้นะครับคุณโบ๊ทครับก็คิดว่าอยากจะฝากนะครับฝากว่า ทุกๆบริษัทนะครับที่ทำงานก่อสร้างตอนนี้ก็กระทบปัญหากันทั่วหน้าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวนะครับรับมือนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็ยังมีความไม่ชัดเจนหลายอย่างนะครับวัสดุมีโอกาสขึ้นแต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยผมว่าในปี 66 นะครับกระแส การเจริญเติบโตเศรษฐกิจเขาคาดการณ์ไว้ว่าจะโตที่ประมาณ 4.2% นะครับซึ่งดีกว่าปีนี้หลายเท่านะครับแล้วก็อสังหาก็น่าจะกลับมานะครับเห็นภาพฟื้นชัดเจนนะครับก็ผมคิดว่าถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ย หลายๆอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องของปัญหาแรงงานอีกตัวหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงนะครับตอนนี้ขณะที่ค่าของแพงนะครับ ค่าแรงก็ขึ้นนะครับแถมยังขาดอีกนะขึ้นแต่ไม่พอขาดด้วยตอนนี้หลายๆไซต์ค่าแรงแรงงานก็ขาดก็ต้องหาวิธีปรับตัวแล้วผมคิดว่าภาครัฐก็
อืม
เห็นตรงนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะมีการ จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะครับเร็วๆนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะโชคดีแล้วก็รอดพ้นช่วงนี้ไปได้แล้วก็เราไปเรียกว่าอะไร happy กันในปีหน้าแล้วกันครับขอบคุณครับ
โอ้
มีเท่านี้ครับคุณโบ๊ท
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่กบครับก็โอเคเป็นเห็นหมดเลยนะฮะนี่